ขอด่วนหน้ากากอนามัยช่วยทหารลดกลิ่นเหม็นชายแดน ทหารชายแดนแจ้งด่วนขอหน้ากากอนามัยจำนวนมากหากเป็นสีดำก็จะดีที่สุดเพื่อให้พรางสายตาได้เนื่องจากในพื้นที่มีกลิ่นเหม็นรุนแรงไปทั่วบริเวณสามารถจัดส่งหน้ากากอนามัยได้ที่ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ถนนเลี่ยงเมืองตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ สามสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือโทรสอบถามที่หมายเลข ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สี่ สี่ หก ศูนย์ เก้า เป็นเบอร์สายด่วนของผู้ช่วยประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์นอกจากหน้ากากอนามัยแล้วยังสามารถบริจาคกางเกงในชายถุงเท้าและเสื้อยืดซับในสีเขียวโดยจ่าหน้ากล่องว่าสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจทหารชายแดนมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี สามห้าหนึ่งเก้าศูนย์ หรือมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบห้า ตำบลนอกเมือง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ สามสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ และมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบหก ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์